เอานี่เงินค่ารถเมือนี่เอาห่าน่ะบ่มีเงินมีทองมึงบ่ต้องลงมาอีกเด้อบาดนี่มันยากกูขายข้าวให้เว้ยกูเลยอยากอายเขาแหมไทบ้านหมู่พวกมึงล่ะถามแตกแซวๆอยู่
เออ ไปฮอดพุ่นก็สิโอนคืนมาให้ดอกนาภาษาเงินค่ารถดำ3,000
วื้ยดำวะนี่แหมเอานี่เอาอย่าให้มันเหียเด้อล่ะ
โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณแม่ครับ
มึงขอบคุณกูแล้วมึงอย่าลืมย่างไปขอบคุณยายผู้อยู่ข้างบ้านในเด้อ
เอาไปขอบคุณเล่าเฮ็ดหยัง
เล่าก็ฮักมึงคือลูกคือหลานเนาะบักอันนี้แหมเรื่องของมึงกับเรื่องอยู่ในเฮือนเฮานี่เล่าหูจักเบิด
อืม
เล่าติดตามถามไถ่อยู่ตลอดตัว
บ่
เรื่องกูขายข้าวให้มึงกะเล่านั่นล่ะไปเว้าอยู่ในบ้านนั่น
ดีคักเอาเล่าไปเว้าอยู่ในบ้าน
เออ ขนาดเฮือนเล่านั่นเรายังบ่สนใจซ้ำเฮือนเฮาลูกเราตกตะแคร่แล้วเรายังซองผบมาฟังเฮาเว้าอยู่เด้
พ่อกระเทยหวัดดีค่ะ
อ้าวหวัดดีหวัดดีไปยังไดมาจังไดนี่
ขี่รถมาตัวพ่อ
ขี่รถมาละมาหยังมีธุระอันใด
โอ้ยได้ยินข่าวว่าบ้านพ่อเป็นบุญบั้งไฟสันดอก
แม่นละ
หมู่เขา
ไฟ
หมู่เขาชวนมานำซะเด้ก็เลยมานำเขา <laughs> ให้หนูทำเนี่ย
ถามหยังล่ะ
พ่อกินข้าวงายไป
ฮือยังบ่ทันได้กิน
โอ้ยดาวพ่อมึงก็เป็นคือกู
เป็นหยัง
เว้าไทยกับบอซาดเว้าไทยกินได้จังว่าฮือยังบ่ทันได้กินเพราะนะ
แล้วกูสิบอกกับพ่อกูเองดอก
ไปว่ากับพ่อไป
พ่อจ๋า
โตมาแตาไสเหรอเดี๋ยวนี้
ผมมาแต่คลินิกตัวแม่
หมอเขาว่าเป็นหยังล่ะ
ก็ว่าพักผ่อนบ่เพียงพอขาดสารอาหารนำว่าซั่น
โอ้หาเวลาพักผ่อนได้ไหม
ผมก็พักผ่อนเพียงพออยู่นี่แม่ยามกลางคืนนอนโกนถาดพู้นนะ
เออ
แต่ว่ามันเป็นจังซี่ได้แม่
เป็นหยังล่ะ
ยามกินข้าวกินหยังก็บ่แซ่บ
บ่
เป็นเมื่อยๆจังไดบุแม่
โอ้บ่แม่นร่างกายขาดวิตามินบ่
สิแม่นก็บ่จักแล้ว หมอให้ยามาหลายอยู่
หรือว่าขาดโปรตีนบ่ฮึ
ก็อาจเป็นไปได้ เพราะว่ามันเมื่อยดูแหม
ฮันเดสิแม่นล่ะสั่น
คันว่าข้าวผัด อาหารตามสั่ง หมูกระทงกระทะหมู่นี่
เออ
ก็หากินมาเบิดแล้วก็ยังเมื่อยคือเก่าอยู่แหม
เอ๊ะมันสิเป็นนำหยังวะ อาหารการกินก็คือจังดีอยู่นะ
ผมมาคิดเบิ่งแล้ว ผมบ่ได้ขาดอีหยังดอกประเภทวิตามินนี่
แน่ ถ้าว่าขาดโปรตีนบ่ขาดวิตามิน แล้วมันสิขาดหยังล่ะฮึ
ผมคิดว่าร่างกายผมขาดก้อยกุ้งเดี๋ยวนี้
โอ้เอ้ย
คิดอยากมาหลายมื้อแหละสร้างให้มันแล้วก็นะ
ต้นเขาต้นเขามาเบิ่งนกแก้วมาเบิ่งนกแก้ว
นกแก้วหลวงพ่อได้นั่น
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ็ดหยังเด็กน้อยซุ่มนี่ฮะ
มาเบิ่งนกแก้วครับ
หลวงพ่อมอบหมายให้ยายดูแลเด้นกแก้วตัวนี้ อย่าพามันเว้าทั่วทีบเด้อ มันเคยเว้าให้แม่ใหญ่มาละเด้หัน
มันว่าจังไดล่ะครับ
มันว่ากูขี้ถี่เตี้ยกะเตี้ยหันแหล้ว
แม่นความมันหั่นล่ะยาย
ว้ายไผว่ายายขี้ถี่เดี๋ยวนี้ เอานี่ขนมนี่ เอาไปแบ่งกันเด้อสู
อยากกินแลคตาซอยได้แม่ยาย ขอแน่
เอาคือขอเป็นแท้อีนี่แหม่
ห่อแดงๆอะแม่ผมขอซะ
แน่บักนี่ก็ได้
อุ้ยตั้งเยอะเลยในตะกร้าน่ะ อยากกิน
เฮ้ย เมือดอกกู
เอ้า กินเลยสูกูบ่กินดอก